ข้าวแกง แปดร้อย กว่าบาทเนี่ยมึงได้อะไรบ้างปลาหมึกตัวละ ร้อยยี่สิบ กุ้งตัวละ เก้าสิบ แพงไปปะรีวิวข้าวแกงป้าติ๋ม สองพันยี่สิบห้า แบบไม่อวย นี่คือข้าวแกงที่มีประเด็นดราม่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วว่าแพงแบบ overprice มาก เดี๋ยวดูว่าตอนนี้เป็นยังไง ได้กับข้าว เจ็ด อย่างข้าว สอง ถุงปลาหมึกตัวละ ร้อยยี่สิบ งงอ่ะ หมึกยัดไส้ไก่แน่นมาก ยอมรับว่าคุ้มมากอันนี้แบบตัวใหญ่เบิ้มเลยอะ กุ้งตัวละ เก้าสิบปาดกระเทียมฉ่ำๆกุ้งแบบ มีความแบบหวานๆเค็มๆนัวกินเล่นได้เลย เอาเรื่องเอาเรื่อง เก้าสิบ บาทแพงไหมไหนลองบอกสิสตอกุ้งหนึ่งตัว เจ็ดสิบ บาท อันนี้ถูกเลยอ่ะ อืม อ้าว อร่อยนะนี่กล่องนี้ เจ็ดสิบ บาท ปูผัดถั่วนางให้ก้ามปูมาเยอะมากผัดปลาดุก ห้าสิบ บาทถูกมากนี่ได้ปลาดุกมาหกชิ้นตกไม่ถึงสิบ บาทหนึ่งถูกแกงเนื้อหกสิบ บาท เป็นเนื้อล้วนมีความเหนียวอยู่นิดๆนี่ มัสมั่นไก่หนึ่งร้อยบาท มันฝรั่งครึ่งลูกไก่ชิ้นใหญ่มาก โอ้ ราคานี้กูบอกเลยว่าป้าติ๋มขายคุ้มมากวัตถุดิบและของทะเลที่ใช้เนี่ยตัวใหญ่และสดจริงๆยอมรับจากร้านที่ overprice ด่ากันเต็มโซเชียลสมัยก่อนอะทุกวันนี้คือกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วมึงเพราะหลายๆร้านน่ะเลยราคาป้าติ๋มไปไกลแล้วจ้า ไปลองได้ข้าวแกงป้าติ๋มกูว่าอร่อยเลยแหละหมดเนี่ยแปดร้อยห้าสิบมึงว่าถูกหรือแพงเอ๊ะยังไงเงินอยู่ในกระเป๋าเลือกใช้ตามที่สมควรเนาะ ตามนั้น